สวัสดีครับ พบกับการพยากรณ์อากาศ จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประจำวันอังคารที่ 26 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 กับผมนายวชิรวิทย์ศรีพงศ์ครับ สำหรับภาพถ่ายดาวเทียมเช้านี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับพายุคาจิกินะครับอยู่บริเวณทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยนะครับ โดยจังหวัดที่จะได้รับผลกระทบก็คือจังหวัดที่อยู่โซนบนๆหน่อยนะครับ ก็คือจังหวัดมุกดาหารอำนาจเจริญร้อยเอ็ดหรือว่าอาจจะเป็นอุบลราชธานีนะครับ ที่ได้รับผลจากการควงของพายุนะครับ โดยปัจจัยที่มีผลต่ออากาศวันนี้นะครับ ก็คือมีแค่พายุคาจิกิครับ อย่างที่บอกก็คืออยู่บริเวณทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยครับ โดยลักษณะเช่นนี้นะครับ ก็จะส่งผลให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับ มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ครับ โดยจะมีลมแรงแล้วก็ฝนตกหนักบางแห่งครับ ส่วนมากจะเป็นบริเวณจังหวัดมุกดาหารอำนาจเจริญร้อยเอ็ด แล้วก็อุบลราชธานีครับ ลมเป็นลมแปรปรวนครับ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดของวันนี้นะครับ จะอยู่ที่ 29-33 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในพรุ่งนี้เช้าจะอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียสครับ สำหรับช่วงนี้นะครับ ประเทศไทยของเรานะครับ ก็มีผลกระทบมาจากพายุคาจิกินะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องบริเวณ จังหวัดที่เสี่ยงภัยนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพนะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินทางช่วงนี้มีฝนฟ้าคะนองด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ